พิทักษ์ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกได้ประชุมทางไกลผ่านจอภาพกับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ โดยมีพันโทณรงค์สวนแก้วผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ได้รายงานถึงการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในประเทศซูดานจากการลาดตระเวนและการพบปะกับประชาชนครอบคลุม 7 หมู่บ้านทางตอนเหนือซึ่งกำลังขยายการลาดตระเวนไปทางใต้โดยเริ่มจากพื้นที่แรกก็คือที่เมืองดัมบ้าซึ่งกองกำลังทหารไทยได้สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและการแสดงออกถึงมิตรภาพในพื้นที่ทางด้านความปลอดภัยจากการให้การต้อนรับของประชาชนโดยสามารถออกมาปฏิบัติงานและดำเนินชีวิตได้อย่างปกติมากขึ้นอันทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีต่อทหารไทยและมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการทักทายทั้งนี้กองกำลังได้ฝึกกำลัง Unit School เพิ่มความรู้ทักษะทางด้านการรักษาพยาบาลภายใต้สถานการณ์วิกฤตเพื่อพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถทางด้านยุทธวิธีและนอกจากนี้ยังได้มีการจัดชุดวิทยากรทางด้านการเกษตรที่มีความรู้เบื้องต้นด้านการปลูกผักและทำการสาธิตการทำปุ๋ยชีวภาพในแปลงเกษตรกรในพื้นที่เพื่อให้เป็นแปลงผักตัวอย่างให้กับประชาชนซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีหน่วยใดเคยให้ความรู้ด้านนี้มาก่อนพร้อมกับริเริ่มโครงการยุวชนเกษตรเปิดโอกาสให้เยาวชนได้เรียนรู้เทคนิคทางการเกษตรและสามารถสนับสนุนงานทางด้านการข่าวให้กับกองกำลังได้ด้วย
ที่ใช้เวลาเพียง3 เดือน วันนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศการให้การต้อนรับคณะผู้บัญชาการกองกำลัง UNAMID เดินทางตรวจเยี่ยมและชมโครงการพัฒนาพื้นที่ของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ณ ฐานปฏิบัติการเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราจะไปติดตามครับ
พันโทณรงค์ สวนแก้ว ผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ พร้อมนายทหารฝ่ายอำนวยการได้ให้การต้อนรับพลโทแพลคติดเอ็นยามูบัมบ้า ผู้บัญชาการกองกำลัง UNAMID พร้อมคณะตรวจเยี่ยมณสนามบินเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน เมื่อเดินทางมาถึงฐานปฏิบัติการมุกจ้าได้ขึ้นแท่นรับการเคารพและเดินตรวจแถวทหารกองเกียรติยศแล้วจึงเข้าทักทายเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆที่มาให้การต้อนรับ จากนั้นได้เข้ารับฟังการบรรยายสรุปถึงสถานการณ์ในพื้นที่การปฏิบัติภารกิจในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมางานและโครงการที่ได้ริเริ่มขึ้นเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่เมืองมุกจ้า การเยี่ยมชมการขุดเจาะน้ำบาดาลของกองร้อยทหารช่างผู้บัญชาการกองกำลัง UNAMID ได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากได้รับรายงานถึงผลสำเร็จจากชุดตรวจเยี่ยมทุกคณะที่ได้กล่าวถึงศักยภาพและประสิทธิภาพของการปฏิบัติภารกิจซึ่งยังไม่เคยมีหน่วยงานใดสามารถสำรวจและขุดเจาะน้ำบาดาลจนประสบความสำเร็จในพื้นที่นี้มาก่อน ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ได้น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระหว่างเยี่ยมชมนี้นายอาดัมอิสมาเอลอาฮูมัดผู้แทนองค์กรรัฐด้านความช่วยเหลือมนุษยธรรมประจำเมืองมุกจ้าพร้อมผู้นำท้องถิ่นได้เข้าแนะนำตัวและกล่าวว่าขอขอบคุณผู้บังคับกองกำลังและพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทุกรูปแบบในการเผยแพร่แนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ให้ประชาชนชาวเมืองมุกจ้าได้เรียนรู้ซึ่งจะได้ติดต่อขอรับการสนับสนุนไปยังกองกำลังUNAMIDอย่างเป็นทางการเพื่อให้กองกำลังทหารไทยได้ดำเนินการอบรมให้ต่อไป ผู้บัญชาการกองกำลังUNAMIDได้กล่าวถึงความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานของกองกำลังทหารไทยและความคิดเห็นต่อโครงการที่ได้ริเริ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ว่า
As you must have seen around you, you see poverty everywhere.
ภารกิจของทหารไทยในระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่าน มาเป็นภารกิจ
First steps to eradicating poverty
ที่ท้าทายเป็นอย่างมาก
is to making people self-sufficient in what they eat.
แต่การ วางแผนการทำงานที่ ดี และความมีมิตรภาพของ คุณ
And that's
ทำให้ภารกิจประสบ
very important in terms of
ความ สำเร็จ ผมขอขอบคุณ เป็นอย่างมาก
not only bringing peace to Darfur, but also early recovery, development,
ปัญหาในพื้นที่ คือปัญหาความขัดแย้งและการขาดแคลนน้ำซึ่งแนวทางของทหารไทย
and self-sufficiency
ในการแก้ไข
We cannot ask for more than that.
ปัญหาเพื่อช่วยเหลือ ประชาชน
These are very good initiatives.
ให้ดำรงชีพได้อย่างพอ เพียงด้วยตัวของเขา
I wish we could replicate all these
เอง จะเป็น การนำสันติภาพมาสู่ดาฟู
all over Darfur.
การตรวจเยี่ยมการปฏิบัติภารกิจของผู้บัญชาการกองกำลังUNAMIDในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อทหารไทยในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพอย่างสร้างสรรค์ที่ไม่เพียงแต่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อแสดงกำลังในพื้นที่เพียงเท่านั้นแต่การช่วยเหลือประชาชนจะเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วในเมืองมุกจ้าและเป็นก้าวสำคัญในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในประเทศซูดานจ่าสิบเอกลือชาญลือคำหารถ่ายภาพสิบเอกบรรพตกิ่งก้านรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน
ค่ะเดี๋ยวพักกัน